ระหว่างประหยัดกับการหาเพิ่มเพื่อนๆเลือกแบบไหนคะ ถ้าประหยัดเนี่ยก็คือ เงินเท่าเดิมใช่ไหม มีรายได้เท่าเดิมแต่ก็ ประหยัดมากขึ้นก็คือกินน้อยลงใช้น้อยลงคุณภาพชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้นรายได้ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น ก็ไม่ได้ทำให้รวยขึ้น แต่การหาเพิ่มเนี่ย เป็นช่องทางที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมาจากที่เรามีอยู่เท่านี้หรืออาจจะเป็นงานประจำของเราเท่านี้แล้วเราก็หาเพิ่มมาอีกหาเพิ่มมาอีกเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถไปแก้ปัญหาในจุดที่เรามีปัญหาอยู่อย่างเช่นพี่ท่านนี้บอกว่าสนใจค่ะรายได้ไม่พอรายจ่าย ถ้ารายได้ไม่พอรายจ่ายแบบเนี้ยประหยัดไม่ได้แน่นอน ประหยัดไม่ใช่ทางออกค่ะ หาเพิ่มเท่านั้นค่ะแต่หาเพิ่มในที่นี้เนี่ยนะคะก็มีสองรูปแบบนะคะ หาเพิ่มแบบเสี่ยงกับหาเพิ่มแบบไม่เสี่ยงถ้าหาเพิ่มแบบเสี่ยงๆคืออ่าต้องลงทุนนะคะต้องเปิดหน้าร้านนะคะมีค่าฟิกคอร์สค่าน้ำค่าไฟต่างๆอันนี้คือเสี่ยงหรือว่าหาเพิ่มแบบ เอาของมากองที่บ้านเป็นแม่ค้าออนไลน์เอาของมากองที่บ้านมานั่งสต็อกแพ็คส่งรับความเสี่ยงขายไม่หมดของกองจมทุนอยู่ที่บ้านอันนี้ไม่แนะนำนะคะแต่ถ้ารายรับไม่ไม่พอกับรายจ่ายแบบที่ท่านนี้นะคะแนะนำให้หาเพิ่มแบบวิธีที่สองค่ะ แบบรูปแบบที่สองหรือวิธีที่สองเนี่ยมันจะเป็นแบบออนไลน์ค่ะออนไลน์ก็คืออยู่กับบ้านได้เนี่ยเพราะอยู่กับบ้านเนี่ยฝนตกอยู่นะคะเนี่ย คือแบบอากาศแบบโอ้โหนะคะบอกเลยว่าให้ดูเลยค่ะว่าฝนตกแบบเนี้ย ไม่ต้องทำอะไรค่ะวันๆเนี่ยตกตกโอ้โหหนักมากนะคะ ตกทั้งวันค่ะ แบบว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะตกทั้งวันทั้งคืนนะคะอ่ะทีนี้แล้วโค้ชทำอะไรอยู่กับบ้านแล้วทำอะไรฝนตกแบบนี้ทำอะไร วันนี้นะคะฝนตกแบบนี้มีกำไรเข้ามาที่ สี่พัน บาทกำไรเข้ามาที่ สี่พัน บาทฝนตกแบบนี้นะคะ คือเราทำออนไลน์ค่ะเราเจอโอกาสในออนไลน์นะคะที่ทำผ่านช่องทาง TikTok แบบนี้แหละแล้วก็ใช้มือถือเครื่องเดียวนะคะมือถือเครื่องเดียวอินเทอร์เน็ตทำอยู่กับบ้านนะคะแล้วก็ไม่ต้องมีสต็อกสินค้าไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งไม่มีความเสี่ยงใดๆเลยนะคะไม่มีความเสี่ยงใดๆเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเนี่ย รายได้เนี่ยเข้ามานะคะที่อ่าวันนี้ สี่พัน บาททั้งๆที่อยู่บ้านแบบนี้นะคะนี่คือเป็นโอกาสสำหรับยุคนี้จริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นฝนจะตกแดดจะออกฟ้าจะร้อง ไม่ได้กระทบกระเทือนกับเราเลยตอนนี้นะคะเพราะว่าเรามีช่องทางการทำเงินนะคะเกี่ยวกับออนไลน์แต่ว่าทุกอย่างเราต้องเรียนรู้นะคะสำหรับคนที่ เห็นไหมคะ ทุกอย่างต้องเรียนรู้ค่ะ สี่พัน บาทค่ะวันนี้วันที่ห้า วันนี้วันที่ห้าได้มาที่ สี่พัน บาทเห็นไหมคะ สี่พัน บาทเดือนนี้ได้มาจะ สองหมื่น แล้วค่ะ ได้มาจะ สองหมื่น แล้วสำหรับเดือนนี้คือแค่มีมือถือหนึ่งเครื่องอินเทอร์เน็ตทำผ่านช่องทาง TikTok ประชุมงานฟรีออนไลน์นะคะโดยที่ไม่ต้องออกจากบ้าน คือเป็นอะไรจบตอบโจทย์ในยุคนี้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่บอกว่ารายรับนะคะไม่พอรายจ่ายเนี่ยหาเพิ่มเท่านั้นค่ะ แล้วก็เข้ามาเรียนรู้นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจะรู้ว่าโค้ชทำอะไรนะคะ เป็นนายหน้าออนไลน์แบบไหนที่ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่ง ไม่มีความเสี่ยง ไม่ต้องขายด้วยมีระบบ เอ ไอ ช่วยขายก็นะคะ สามารถที่จะทักหาโค้ชหน้าช่องบ้านเขียวนะคะ ทักหาโค้ชหน้าช่องบ้านเขียว เดี๋ยวโค้ชจะส่งกลุ่มให้เข้าเรียนค่ะนะคะ เรียนจบค่อยตัดสินใจว่าอยากทำหรือไม่อยากทำนะคะ แต่ถ้าอยากทำเนี่ยจะได้อยู่ในกลุ่มเดียวที่โค้ชทำอยู่นะคะ จะได้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็โค้ชก็สอนงานเองด้วยนะคะ สอนแบบจับมือทำทุก step ทุกขั้นตอนเลยสำหรับคนใหม่ที่ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าโค้ชก็เป็นคนใหม่มาก่อน โค้ชก็รอดจากงานออนไลน์งานนี้เหมือนกันนะคะ ที่จากเคยอ่าโอ้ติดหนี้ห้าล้านเอ้ยติดหนี้ห้า ห้าแสนครึ่งล้านอะนะคะ แล้วก็ รถก็จะโดนยึด อ่านะคะโอ้ยโดนทวงสารพัดชีวิตคือแบบว่าสุดๆโดนหมายศาลเนี่ยคือแบบสุดๆของชีวิตอะมารอดเพราะงานนี้เลยค่ะนะคะ ใครสนใจนะคะ ที่จะเรียนก็ทักหาหน้าช่องนะคะ เป็นบ้านเขียวหน้าช่องนะ แล้วเดี๋ยวโค้ชจะส่งกลุ่มให้เข้าเรียนนะคะ เรียนรู้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ ความรู้มาก่อนเงินเสมอค่ะ